สวัสดีค่ะ ดีแฮง Channel มาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำสมุนไพรใกล้ตัวเราอีกตัวหนึ่งนะคะ คือน้ำกระชายมะนาวน้ำผึ้งนะคะ ดื่มง่ายๆทานง่ายๆค่ะ มากไปด้วยคุณค่าทางสมุนไพรนะคะ สมุนไพรตัวนี้เขาจะมีฤทธิ์ร้อนนะคะ ส่วนมากแล้วกระชายตัวนี้เขาจะเป็นส่วนประกอบในการ ปรุงอาหารนะคะ อย่างเช่นทำน้ำยาขนมจีนกลิ่นกระชายหอมๆเนี่ยค่ะ อร่อย แล้วก็ผัดเผ็ดผัดชาอย่างเงี้ยค่ะ ใส่กระชายก็หอมๆอร่อยนะคะ แต่วันนี้เราจะทำเป็นน้ำสมุนไพรที่ดื่มกันง่ายๆนะคะ มากด้วยคุณค่าด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ เลือกเฉพาะตัวที่มันเป็นรากนะคะ ส่วนที่เป็นเหง้าเราก็นำไปปลูกต่อได้นะคะ พอล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมปั่นเลยนะคะ ใส่รากของกระชายแล้วก็เติมน้ำเข้าไปปั่นให้ละเอียดนะคะ ปั่นละเอียดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมากรองนะคะ เอาเฉพาะน้ำที่เป็นสกัดเข้มข้นนะคะ เตรียมไว้ชงต่อกันเลยค่ะ ส่วนกากที่เหลือเราก็ไปทำปุ๋ยหรือไม่ก็ใส่โคนต้นไม้ได้นะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ ส่วนผสมหลักก็คือน้ำกระชายเข้มข้นนะคะ แล้วก็มีมะนาวนะคะ มะนาวแล้วก็มีเกลือนิดหน่อยด้วยนะคะ ก็น้ำผึ้งค่ะ เรามาเริ่มเลยค่ะ เทน้ำผึ้งใส่แก้วผสมเลยนะคะ น้ำผึ้งนี้ถ้าเต็มแก้วนี้ก็ประมาณ 50 ml นะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เกลือเขาจะช่วยให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ ทุกเมนูที่มีมะนาวส่วนมากก็จะตัดด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ คนให้น้ำผึ้งกับเกลือเข้ากันนะคะ ต่อไปเราก็จะตวงน้ำสกัดกระชายนะคะ ประมาณ 50 ml ก็คือเต็ม 1 แก้วเนี่ยค่ะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนจนน้ำผึ้งละลายอะค่ะ ต่อไปก็จะใส่มะนาวนะคะ มะนาววันนี้เราจะใส่แค่ครึ่งลูกนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เราไม่ทำเปรี้ยวมากค่ะ ให้ออกอมเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มะนาวไป1ลูกได้เลยนะคะ รสชาติก็ไม่เพี้ยนมากค่ะ แต่ว่าความเปรี้ยวก็สะใจดีค่ะ เติมน้ำไปประมาณ 120 ml นะคะ เพราะว่าส่วนผสมที่เราผสมนี้เราจะให้สัดส่วนใส่แก้ว 22 ออนซ์ สำหรับบางคนที่ต้องการทำขายหน้าร้านแก้ว 22 ออนซ์ก็จะพอดีเลยนะคะ เติมน้ำเข้าไป 120 ml นะคะ เพราะว่าส่วนผสมนี้เราจะให้พอดีกับแก้ว 22 ออนซ์นะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมดูก่อนเทใส่น้ำแข็งนะคะ รสชาติของเขาจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่ารอบนี้เราใส่มะนาวไปครึ่งลูกนะคะ รสชาติของเขาก็จะออกมาเป็นหวานๆ อมเปรี้ยวนิดหน่อย มีกลิ่นหอมของกระชายนะคะ กลิ่นก็ไม่แรงมากนะคะ ถือว่ารสชาติดื่มง่ายค่ะ เทใส่แก้วน้ำแข็งเลยนะคะ สีสันสวยงามใช้ได้เลยนะคะ เหมือนน้ำมะนาวน้ำผึ้งธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็แต่งแก้วด้วยมะนาวหั่นด้วยนะคะ จะได้สวยงาม สรรพคุณของ ตัวกระชายมะนาวน้ำผึ้งเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสารสกัดต้านโควิด-19 ได้ด้วยนะคะ คือผลวิจัยนี้มาจากของม.มหิดลนะคะ เนื่องจากมีฤทธิ์ร้อนเขาจะเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะ เลือดไหลเวียนดี แก้วิงเวียนศีรษะได้นะคะ บำรุงระบบภายในให้แข็งแรงนะคะ ร่างกายเราก็จะได้แข็งแรงนะคะ แก้โรคในปากได้ด้วยนะคะ ปากเปื่อย ปากแห้ง ก็แก้ได้ด้วยนะคะ ขอฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ สมุนไพรใกล้ตัวเราสามารถปรับเปลี่ยนหรือพลิกแพลงมาเป็นเครื่องดื่มหรือเป็น เมนูอาหารในบ้านของเราได้เสริมสุขภาพให้กับคนในครอบครัวของเราได้นะคะ การกินอาหารที่ดีและมีประโยชน์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการ ช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ เตรียมตัวก่อนที่เราจะป่วยมากๆ แล้วเราต้องไปหาหมอกินยารักษา ซึ่งมันก็ยุ่งยากนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เราเจอกันใหม่นะคะ